สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ อ่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันในแต่ละวันนะครับ วันนี้ก็หลักๆที่หยิบมาฝากกันในวันที่ เจ็ด ขอไว้ ห้า กรกฎาคมนะ ก็จะเป็น เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็จะเป็นนัดแรกของรอบคัดเลือกนะครับ รอบแรกด้วยนะครับผมก็วันนี้อาจจะมีทีมที่เราคุ้นชื่อบ้าง แล้วก็ไม่คุ้นชื่อบ้างนะครับนะวันนี้สองคู่จัดมาให้แล้วนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันก็จะเป็นเกมระหว่าง แชมร็อกโรเวอร์ครับจะเปิดบ้านเจอกับฮิเบอร์เนียนนะครับ ก็ แชมร็อกผลงานตอนนี้กำลังยอดเยี่ยมนะครับ ชนะมา สี่ เกมติดต่อกันจากทุกรายการ แล้วก็เป็นจ่าฝูงของลีกไอร์แลนด์นะครับ ผลงานดีนะครับ ส่วนประสบการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงหลังก็ถือว่ามาเล่นบ่อย นะครับ มาเล่นอย่างปีก่อนก็มาเล่นนะ เป็นปีแรกในรอบ สิบ ปี แต่ว่าก็ต้องจอดป้ายตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันสำหรับแชมร็อก เพราะว่าแพ้กับ สโลวานบาติสลาวาไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยยังค่อนข้างดูดีกว่าทีมเยือนเยอะมาก พอฮิเบอร์เนียนนะครับ อันนี้เป็นฮิเบอร์เนียนจากมอลตานะครับ ไม่ใช่จากสกอตแลนด์ ผลงานไม่ดีนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ด้วยเรื่องของประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอเคแหละก็ผ่านมา ไม่น้อยกว่าเจ้าบ้านเท่าไหร่ แต่ว่า ด้วยเรื่องของคุณภาพทีม ชื่อชั้นนักเตะผมคิดว่าพวกเขาค่อนข้างจะดูเกรดด้อยกว่านะครับเกมรับช่วงหลังก็จะมีปัญหาเยอะเหมือนกันยิ่งเฉพาะในรายการนี้นะครับแพ้มากระจุยกระจายแล้วก็เสียประตูค่อนข้างเยอะแล้วก็ยิงใครแทบจะไม่ค่อยได้ วันนี้เทียบกัน ถ้าเกิดเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ผมยังมองว่าภาษีของเจ้าถิ่นอาแชมร็อกดูดีกว่าตรงที่เล่นในบ้าน แล้วก็ประสบการณ์ในเวทีใหญ่ๆของยุโรปมีมากกว่านะครับผมคิดว่าวันนี้ ราคาที่เปิดมาให้แชมร็อกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า อาจจะดูแพง แต่คิดว่าน่าเชียร์ผมคิดว่าชนะได้ แล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลูโดโกเรตครับก็จะเปิดบ้านเจอกับซุเยสกานะครับ ซุเยสกานี่มาจากอ่ามอนเตเนโกรนะครับผลงานช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีนะครับในช่วงเกมอุ่นเครื่องก็ต่อเนื่องมาจากเกมลีกช่วงปลายซีซั่นก่อนก็ผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนลูโดโกเรต นะครับก็มาจากบัลแกเรียผลงานค่อนข้างจะโอเคนะในช่วงการอุ่นเครื่องที่ผ่านๆมานะครับก็ผลงานดีต่อเนื่องจากการลงเล่นในเกมลีกนะครับวันนี้ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเรื่องของปอนด์ต่อปอนด์ผมคิดว่าดูโดโกเลตเนี่ย ผลงานใน ยุโรปนะครับทั้งในยูโรป้าทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับซูเยสกาเนี่ยประสบการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกมีน้อยมาก แล้วก็นานๆจะโผล่มาทีนึง แล้วก็ผลงานไม่ได้ดีเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าการเลือกความเก่ามาคิดว่าลูโดโกเลต เก๋ากว่านะครับประสบการณ์มีมากกว่า แล้วเกมนี้ ได้เล่นในบ้านก่อนด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ก่อนนะครับ ราคาเปิดมาอาจจะดูแพงนะครับ ให้ลูโดโกเลตต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ด้วยเรื่องของประสบการณ์ที่ห่างกันผมคิดว่าวันนี้ลูโดโกเลตน่าจะผ่านได้กับสกอร์ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ นะครับ สรุปแล้วนะครับ วันนี้ สอง คู่ให้เลือกเชียร์ไปที่ สอง ทีมต่อเลยนะครับ ก็จะเป็น แชมล็อกโลเวอร์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นลูโดโกเลตนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น สอง คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับผม สวัสดีครับ